สวัสดีครับผมตุ๊กอมรวารันตีครับโดยเบนซ์อมรรัชดานะครับวันนี้ก็จะมี คลิปอีกตัวหนึ่งมาเสนอก็คือวันนี้ มันมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งที่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาสอบถามเข้ามา มันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้เช็คตรวจสอบระบบความผิดปกติของรถยนต์หรือว่าเอาไว้ดูค่าการทำงานทำงานต่างๆของรถยนต์นะฮะก็จะเป็น เป็นแบบเนี้ย หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะมีอยู่ขายในพวกโลกออนไลน์เยอะแยะไปหมดเขาถามมาว่า อุปกรณ์ตัวนี้มันสามารถใช้กับรถ Mercedes-Benz หรือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ไหม นะครับผมบอกเลยว่าได้เพราะว่าตัวนี้ผมเล่นมานานแล้ว น่าจะเข้าปีที่แปดที่เก้าแล้วอุปกรณ์ตัวนี้ที่มันเกิดขึ้นมานะฮะก็ ผมลองใส่มาหมดแล้วทั้ง Benz ทั้ง บี เอ็ม ทั้ง Toyota Honda นี่ลองมาหมดแล้วใช้งานได้แน่นอนนะครับวันนี้ก็เลยจะมาสาธิตให้ดูว่าการทำงานของมันนะฮะมันทำงานยังไงนะครับก็ เอ่อเอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มันคือสามตัวนี้มันทำงานคล้ายๆกันขึ้นอยู่กับว่าเอ่อถ้าเกิดตัวไหนที่ว่ามันมีมูลค่าสูงๆหน่อยแพงๆหน่อยนะฮะก็มันอาจจะเร็วหน่อยแค่นั้นเองการเชื่อมต่อเพราะพวกนี้มันจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับตัวนี้ซื้อมาแค่ร้อย ร้อยสิบห้าบาทไม่แพงถูกมากไอ้ตัวนี้ตัวมาร้อยเจ็ดสิบตัวนี้สองร้อย ราคาอยู่มาเนี่ยฮะเดี๋ยวลองไอ้ตัวถูกสุดเลยนะฮะ คือรถทุกคันเนี่ย จะมีปลั๊ก โอ บี ดี ทู อยู่แล้วนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะเสียบเข้าไปที่ ปลั๊ก โอ บี ดี ทู คุณคุณปลั๊กตัวนี้ไหม นะฮะถ้าเกิดเป็นรถ Mercedes-Benz หรือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยตัวปลั๊กตัวนี้จะอยู่บริเวณ ใต้แผงคอนโซลนะฮะอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูกล้องเห็นหรือเปล่าประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวชี้ตำแหน่งให้ดูประมาณนี้แล้วกันอยู่แถวๆนี้ นะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ เสียบเข้าไปอ่ะเดี๋ยวขอเสียบแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวกล้องออกก่อนเดี๋ยวถ่ายไม่ก้มต้องเข้าไปดูฮึบ อ่ะพอเสียบเข้าไปจะมีไฟติด เห็นไฟแดงๆไหม อ่านั่นแหละหลังจากนั้นเราก็เอาโทรศัพท์เรามานะครับแล้วก็ไปโหลดแอป โหลดแอปโหลดแอป เป็นแอปที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นแอปตัวนี้เป็น Torque Light เนี่ยฮะจะเป็นแอปตัวนี้นะครับผมก็ใช้อยู่สองแอปแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้แอปตัวนี้มากกว่า โอ บี ดี Check นะฮะเราก็แตะเข้าไป เปิ๊บมันขึ้นหน้าจอนี้เสร็จใช่ไหม ตอนนี้เขากำลังเชื่อมต่ออยู่เราต้องไปที่บลูทูธก่อนนะ ไปที่บลูทูธก่อน ชื่อเขา โอ บี ดี ทู ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว พอเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเสร็จใช่ไหมเราก็มาที่แอป Connected to อี ซี ยู โอเค เห็นป่ะ มันเชื่อมต่อแล้วก็จะมี จี พี เอส มีอะไรเชื่อมต่อเสร็จคราวนี้เราก็มาดู นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ ข้อมูลของรถเนี่ยมันถูกดึงเข้ามาที่โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว คันนี้อุณหภูมิ coolant ก็คืออุณหภูมิของน้ำเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาซีคือเย็นเลย รอบเครื่องเป็นศูนย์ แบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์นะครับ โหลดเป็นศูนย์เพราะรถยังไม่ได้สตาร์ท เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทกัน เดี๋ยวกุญแจก่อน อ่ะ ได้กุญแจละ มาลองสตาร์ทกัน นี่นะ สตาร์ท เห็นไหม รอบเครื่องขึ้นแล้ว รอบเครื่องนี่จะตรงกับของของรถเลยล่ะ จากแบตเตอรี่เมื่อกี้เท่าไหร่ สิบเอ็ด กว่าใช่ป่ะ เป็น สิบสี่ กว่า เพราะว่าพอเครื่องสตาร์ทปุ๊บตัวไดชาร์จมันทำงาน มันก็เลยจะทำการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปเก็บที่ตัวแบตเตอรี่ของของของรถยนต์นะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าเราเร่งเครื่องรอบเครื่องก็จะขึ้น แล้วก็จะมีโหลดมาให้ นะครับ ซึ่งค่าต่างๆ พวกนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันแสดงอะไรบ้าง หรือจะให้การแสดงเนี่ยเป็นตัวเลขดิจิตอลเป็นเข็มหรือเป็นกราฟก็ได้ นะครับ เลือกได้หมดวิธีเลือกก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเราก็เข้าไปเลือก add display นี่เราก็เลือกเอาเลย เขาให้ เป็นเป็นเข็มเป็นกราฟ หรือว่าเป็น display นี่เลือกเอาก่อนนะครับสมมติว่าผมเอาเป็น display เราก็ไปเลือกว่าเราเราต้องการให้เขาแสดงอะไร นะครับ เนี่ยเยอะแยะไปหมดไปลองเลือกดู และยิ่งรถคันไหนนะ อย่างรถของลูกค้าคันไหนที่ว่า ติดจอ Android มานะครับ ถ้าเกิดติดจอ Android มาเนี่ย เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันตรงนี้เข้าไปที่จอของรถได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมาดูผ่านมือถือดูผ่านที่จอในตัวรถได้เลย บอกเลยว่าเท่มาก นะครับ อ่าไอ้นี่เนี่ยก็เป็นรถ Mercedes-Benz รุ่น C สามร้อย BlueTEC Hybrid เดี๋ยวจะไปลองกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู กันบ้างนะครับ เวลาถอดออกก็ถอดออกได้เลย นะครับ แล้วก็เอ่อพวกนี้ การเชื่อมต่อเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อแค่ครั้งเดียว ระหว่างโทรศัพท์กับไอ้ตัว ตัว โอ บี ดี ทู ตัวนี้นะฮะ ต่อให้เราเอาตัวนี้ไปใส่รถคันไหนก็ตาม ไม่ต้องเชื่อมใหม่ มันใช้งานได้เลย นะครับ เดี๋ยวไปลองกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่า เอา เอฟ สิบ แล้วกัน ซีรีส์ ห้า ใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะฮะ เพราะว่าลองมาหมดแล้ว เปิ๊บ อ่า เดี๋ยวขอใส่กล่องนี้ก่อน ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณเดียวกันนั่นแหละครับ อ่าเสร็จเรียบร้อย เห็นปะมีไฟขึ้น ถ้าเกิดเป็น เอฟ สิบ ปลั๊ก โอ บี ดี ทู ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะฮะ ก็คือจะอยู่ข้างใต้คอนโซลเหมือนกัน ครับ แล้วก็จะมี บี เอ็ม บางรุ่นอย่างเช่นพวกตระกูล X ทั้งหลายนะครับถ้าเกิดเป็นตระกูล X อาจจะอยู่แถวๆนี้ ถ้าเป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าตัวปลั๊ก โอ บี ดี อยู่แถวนี้จะมีฝาปิดอยู่แกะฝาออกแล้วเสียบไฟได้เลย นะครับ อ่ะพอเราเสียบปุ๊บ เห็นไหมระบบมันเชื่อมต่อเลย คือไอ้ โอ บี ดี ทู ตัวนี้เขาจะมีการจ่ายไฟออกมาอยู่แล้วต่อให้เราไม่สตาร์ทรถหรือว่าไปบิด on รถเนี่ยเขาก็เชื่อมต่อกันได้เลยทันทีฮะ ตอนนี้อุณหภูมิ coolant อยู่ที่ สี่สิบ เห็นป่ะแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสอง ของรถคันนี้นะแต่รอบเครื่องไม่ขึ้นเพราะเรายังไม่ได้สตาร์ทเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกัน สตาร์ทนะปึ๊บ อ่าสตาร์ทแล้ว อ่าเชื่อมต่อเรียบร้อย เห็นไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราข้ามสายพันธุ์เกินไปหน่อยจากถอดจากเบนซ์มาใส่ บี เอ็ม ปั๊บเลยเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าตัวกล่อง อี ซี ยู หรือว่าระบบอะไรต่างๆของรถ Mercedes-Benz กับรถ บี เอ็ม นี่เขาจะไม่เหมือนกันแต่ มันจะเป็นระบบออโต้พอเราเสียบที่รถ บี เอ็ม ปุ๊บเขาก็จะเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยเลยอุณหภูมิเริ่มขึ้นมาแล้ว เป็นห้าสิบเอ็ดองศาอ่า นะฮะวัดรอบก็อยู่ที่แปดร้อยกว่า วัดโวลต์ตอนนี้การชาร์จไฟอยู่ที่สิบห้านะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะ เห็นไหมมันจะตามเท้าเลย แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ตัว บี ดี ทู ตัวนี้ตัว ELM สามสองเจ็ด เนี่ยมันสามารถเช็คความผิดปกติของรถยนต์ได้ด้วยนะ นี่ fault code เห็นป่ะพอเรากดเข้าไปปุ๊บเราสามารถเข้าไปดูค่าต่างๆที่มันผิดปกติได้อย่างเช่น Show Rocket ตัวนี้ปึ๊บมันก็กำลังสแกนว่ารถคันนี้มันมีความผิดปกติอะไรไหม นะครับ no fault code ก็คือไม่มีความผิดปกติอะไร นะครับ เนี่ย ง่ายมาก บอกเลยว่าถามว่าอุปกรณ์ตัวนี้จำเป็นไหม อืม ถามว่าจำเป็นไหม บอกเลยว่า ไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับคนใช้งานทั่วๆไปปกตินะ แต่ว่า มีไว้ดีกว่าไม่มีเพราะว่าบางทีเราอยากจะทดสอบอย่างเช่นรถเราแบตเตอรี่หมดบ่อยหรือว่าต้องพ่วงบ่อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ แบตเตอรี่เสื่อมหรือว่าไดชาร์จไม่ชาร์จเราสามารถมาดูค่าการชาร์จแบตที่ตรงนี้ได้ถ้าเกิดเราสตาร์ทรถปุ๊บแต่ว่าการชาร์จมันยังขึ้นอยู่แค่ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้นั่นคือไดชาร์จเสียแน่นอน นะครับ ก็ ซื้อติดรถไว้ดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่าเท่าที่ผมติดกับรถตัวเองมา แล้วก็ติดกับรถบริษัทรถเจ้านายมาเนี่ยหลายสิบคันแล้วยังไม่เกิดปัญหาไปกวนกับระบบของรถแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้ก็ทางเราไม่ได้มีขายหรอก แต่ยังไงท่านก็ลอง ไปดูในพวกเว็บไซต์ออนไลน์ดูแล้วกัน มีหมดนะฮะไอเว็บไซต์ดังๆมีหมด พิมพ์เข้าไปเนี่ย แอล อี เอ็ม สามสองเจ็ด มันจะมีหลายรุ่นหลายตัว ไอ้ที่ผมถืออยู่เนี่ยตัวละประมาณร้อยสิบห้าบาทนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ที่มันดูดีกว่านี้หน่อย มีสวิตช์เปิดปิดอย่างเงี้ย ก็อาจจะตัวหนึ่งประมาณร้อยหกสิบบาทสองร้อยบาท เต็มที่ตัวเทพๆเลยอะยังไงก็ไม่มีทางเกินห้าร้อยแน่นอนนะครับ ยังไงลองไปหาใช้ดู แล้วก็ใครใช้รุ่นไหนก็ฝากมาแชร์ให้กันดูบ้างนะครับ เอาไว้เผื่อคนไหนสนใจเขาจะได้ไปลองใช้ตามๆกันนะครับ ลองดูฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ